สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมพีเตอร์ซียูนะครับผมวันนี้เราก็แบบ จอใหญ่จอใหญ่จอใหญ่นะครับผมก็ประมาณว่า ลอง test กล้องไง ว่ากล้องชัดหรือเปล่านะครับผมก็ปรากฏว่า ถือว่าดีดีในระดับที่ดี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 แหละดีแหละนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไป อัปเดต patch กันหน่อยเพราะว่าสัปดาห์นี้ผมลืมเรื่อง patch ไปนะครับผมลืมเรื่อง patch ไปต้องขอโทษด้วย นะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปหน้าเว็บ Yulgang กันเลยไปนะครับผม สำหรับ patch นะผมสำหรับ patch ในวันนี้ patch ในใช้คำว่า patch ในวันนี้ได้ไงวะ patch ในสัปดาห์นี้อ่ะ patch ในสัปดาห์นี้นะวันที่9นะ คือแม่งผ่านมา4วันแล้วเพิ่งมาทำ patch เลยบอย นะผมก็นะก็เซลล์9บาทเซลล์9บาทใช่ไหมไม่ใช่เซลล์วันที่9เดือน9นะครับเป็นระยะเวลา1อาทิตย์จนถึงวันที่16นะ อัปเดตหลังก็คงไม่เป็นไรนะก็เป็นแพ็คสายโจสายอะไร ขอโทษ ก็เป็นแพ็คสำหรับสายที่ตีบวกสายตีบวกพวกยันคาบ นะพวกยัน20เปอร์นะครับผมพวกหินอะไรพวกนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ นะครับ ต่อมา กิจกรรมอัตราความสำเร็จซึ่งหลายคนรู้กันดีนะครับความสำเร็จมันมีตั้งแต่การหลอมนะเสริม คือเสริมแกร่งการหลอมธาตุ การสร้างไอเทมนะผมนะและยันข้ามเนี่ยจะเพิ่มอีก5เปอร์นะทุกคน สร้างไอเทม จำได้ใช่ไหมคลิป <laughs> นะครับแล้วก็กิจกรรมพยัคฆ์คลั่งนะครับเป็นระยะเวลาเกือบเดือนนะครับผมจนถึง7ตุลาเลยนะครับผม9กันยายนถึง7ตุลาคือกิจกรรมฆ่าพิชิตนะผมเข้ามาดูกันเลย กิจกรรมฆ่าพิชิตนะครับ ก็ NPC สายฟ้านะครับผม NPC สายฟ้าอยู่ข้างไหนอยู่ข้างไอโรน นะ NPC ผู้ดูแลสายฟ้านะครับอยู่ข้างไอโรนนะครับผม สำหรับตัวละครสำหรับ monster ที่ห่างกันไม่เกิน10เลเวลนะครับผมแล้วก็ จำนวน500ชิ้นนะครับผม1วันนะครับผมอันนี้สายฟรีจะได้ค่าพิชิต 100,000 สายเสียเงินจะได้ 500,000 ต่อวันแต่ต้องเสีย 10M นะครับหมายเหตุประมาณนั้น quest สามารถทำได้2ครั้งแบบธรรมดาและแบบเสียตังค์ นะครับ ต่อมา กิจกรรมคูณเมื่อวันที่11ที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์ก็คูณไปแล้วนะครับคูณชดเชยนะครับผมวันที่11นะก็เป็นคูณ3กับคูณ2นะครับคือมันชดเชยเมื่อ วันไหนจำไม่ได้ช่างมันเถอะ นะครับผมแล้วก็กิจกรรมสักการะเทพเจ้ามังกรนะอัญเชิญไข่ตีโดยการตีไก่ นะครับผมก็ เราก็ทำมาหลายรอบใช้คำว่าเยอะมากนะครับผม NPC โซยอนนะโซยุนนะครับผมก็ NPC ที่แบบฟักไข่สัตว์เทวะเนี่ยนะครับผมนอกจากกิจกรรมตีไก่อย่าลืมนะ print screen นะครับ print screen ด้วย print screen คือผมได้มนทินหลายครั้งมากแต่ไปไม่ถึง มังกรอะนะตอนนี้ผมเก็บรอบอยู่ แล้วก็กิจกรรม print screen นะ print screen ที่ NPC คนเดียวกันนะผมได้รับ buff ค่าชีวิต50 เปอร์ค่าประสบการณ์50 เปอร์นะพลังชีวิตและพลังปราณ300นะครับเป็นระยะเวลา24ชั่วโมงนะครับผมก็ประมาณนั้นแหละ ต่อมาจำหน่ายไอเทมนะกล่องสมบัตินะครับผมลุ้นมังกรนะครับผมก็เหมือนครั้งที่แล้ว นะเพราะว่า patch มันเริ่มตั้งแต่วันที่2ไงจนถึงวันที่7นะระยะเวลาเดือนกว่า นะใครได้มังกรก็ดีไปส่วนใครที่ไม่ได้มังกรก็เสียใจ นะครับผมแต่ราคามังกรเนี่ยมันก็ลดลงไปเรื่อยๆนะ ก็ตามมีตามเกิดตามเวรตามกรรมอะไรประมาณนั้นใช่เปล่า นะครับ มีอะไรบ้าง ก็กิจกรรมแจกไอเทมวันเสาร์นะครับผม ที่หน้าแฟนเพจก็เป็นโค้ดนะทุกวันเสาร์เติมแค่1วันนะ ก็ประมาณนั้นถ้าไม่เติมผ่านข้ามวันไปเที่ยงคืนอด แล้วก็กิจกรรมคลุม ไม่ใช่กิจกรรมที่มันเป็นการจำหน่ายชุดคลุมใช่ไหม ซึ่งผมมองแล้วมันดูแป่นแปลนไปสำหรับคลุมนี้สำหรับอันนี้คือเข้ากันได้กับชุดปีกอะแต่มันก็ดูแปลดๆไปอยู่ดีแต่ เราอย่ายึดอะไรมากกับสิ่งที่เห็นนะกับความเป็นจริงที่อยู่หน้าเว็บ นะครับผมก็ประมาณนั้น ต่อมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราต้องไปหน้าหลักครับ มันมีอะไรบ้างเอ่ย9 บาท 5 เปอร์ แฟต spending นะโปรโมชั่น patch เราต้องพูดด้วยโปรโมชั่น patch ก็มันเป็น patch ตั้งแต่8นะเริ่มตั้งแต่8ระยะเวลาตั้งแต่8คือวันที่9วันที่9เปิดเซิร์ฟมาคือเที่ยงตอนเที่ยงก็ได้เลยใช่ไหมโปรโมชั่นเริ่มเที่ยงคืนของวันที่8วันที่8เที่ยงคืนคือเที่ยงคืน1นาที นะจนถึง15กันยา15กันยาเหลือ2วัน นะผมก็วันพุธหมดวันพุธเริ่มวันพุธหมดวันพุธนะประมาณนั้น โปรโมชั่นโค้ดนะครับสำหรับสายเติมนะครับสายเติมนะครับใช้แต้มนะครับครบ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทคุณฟังไม่ผิดครับ 3,500 บาทแน่นอนครับ เนี่ยคนแบบตื่นแตกตื่นมาก 5,000 10,000 M นะผมมันไม่ได้ออกง่ายๆแต่มันก็ออกนั่นแหละนะผม นะก็เพราะมีคนได้ไงแล้วก็สร้อยเนี่ยก็มีคนได้อ้วนเอได้ส่วนตัวเนี่ยอ้วนเอก็ได้ค่อนข้างจะเยอะอยู่แต่มันเอาไปขายเซิร์ฟบูรพา อย่าหวังว่าเซิร์ฟที่ M ถูกเขาจะเอามาขายมึงเข้าใจตรงกันแล้วถูกต้องครับทุกคนนะครับผมแม่ค้าเขาต้องเอากำไรในส่วนที่เขาต้องได้นะครับผมประมาณนั้น ก็น่าจะแลกเฉลี่ยไว้อะผมว่านะคือแลกเฉลี่ยไว้ทุกเคิร์ฟทุกเซิร์ฟรอเวลา M ขึ้น นะก็อะไรประมาณนั้น มันไม่ได้สุ่มได้ง่ายๆครับอย่าลืมนะมันมีโอกาสได้2ชิ้นนี้3ชิ้นนี้ไง นะ แต่ 3,500 แลกกับไอ้นี้ที่อยู่เซิร์ฟไอ้นี่คือ 600เหรอ 5,000 เท่ากับเอ้ย 5,000 เดี๋ยวนะ 5,000 เท่ากับ 600 10,000 เท่ากับ 1,200 โอเค ถูกแล้วสำหรับซื้อวันๆนะเซิร์ฟอื่นมันแพงกว่า นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ มีอะไรอีกบ้าง เห็นว่าเอมันขายสร้อยครับสร้อยนี้รู้สึกจะบวก4หรือบวก5นี่แหละ โอ้โหดนะเสริมแก่งก็ราคาสูงนะเสริมแก่งยังราคาสูงมีคนรับ up level ด้วยนะช่วงนี้นะผม GM ครับคือว่าพวกเรารู้สึกว่าว่างงานมากครับเรามีความอยากตีบอสครับอยากตีบอสเอาบอสมาปล่อยอีกนะครับผมสำหรับ <laughs> อาทิตย์ถัดไปอะไรอย่างนี้นะผมไม่มีกิจกรรมอะไรก็กิจกรรมตีบอสให้ drop up level ก็ยังดีนะผมเฮ้ยเผื่อได้ตีนะครับผมก็อะไรประมาณนั้นนะ คือแบบ ไปเรื่อยอะนะไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยใช้คำไปเรื่อย ส่วนอันอื่นเนาะ อันอื่นมีอะไรบ้าง บอสนี้เราพูดไปหรือยังว่ามันมีบอสใหม่มาด้วยอันนี้ของเก่าของตกค้างนะ บอสใหม่ที่ถือลูกแก้วเนี่ยจุดเกิดมันจะมี2จุดใช่ไหมจุดที่1กับจุดที่2มันมีโอกาสเกิด2จุด ซึ่งมัน จะถูกอัญเชิญภายใน22ชั่วโมงซึ่งประมาณ2ทุ่ม เอ้ย4ทุ่มของทุกวันใช่ไหม ระหว่าง2ที่ที่เกิดนะครับ นี่บอสมันก็จะได้ buff นะครับ ค่าความเสียหาย 18,000 ครับเราต้องมายืน สักกี่คนเพื่อหา damage นะครับผม skill ดังกล่าวบอสไล่โอกาส 15% ที่จะได้ buff ลดเกราะอีก 30% เป็นระยะเวลา1นาทีครึ่งกูจะบ้าตายกะละมังมึงซ้อนทับได้30ครั้ง ซึ่งเอ้ยมันซ้อนทับได้3ครั้งซึ่งเป็นการลด damage ประมาณ 90% มึง drop ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห 60,000 นี่มันเป็นตัว test เลยเหรอครับค่าความเสียหาย 120,000 ซึ่งแบ่งกัน2ตัวก็จะคนละ 60,000 เมื่อบอสใช้ skill ดังกล่าวโอกาส 30 ติด debuff ลดค่าโจมตีอีก15วินาทีโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดกูจะบ้าตาย นะครับผมมันเป็นอะไรที่แบบบ้าไปแล้วบอสเลยเนี่ยนะผมอะไรประมาณนั้น ก็โอเค สำหรับวันนี้การอัปเดต สำหรับ patch Yulgang นะครับผมที่เราตกค้างเอาไว้เราก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนกับผม TheMr.Iseeyou นะครับผมนะ หรือเรียกสั้นๆบางคนเรียกจานบอยบางคนเรียกบอยนะครับผมเรียกจานนะครับผมนะก็แล้วแต่นะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับนะอีก3วันเจอกันนะครับผมสำหรับคลิป patch นะครับ